เขาเหยียบอะไรไม่รู้นะ
อาจารย์ไป
เขาเหยียบอะไรไม่รู้นะ
อาจารย์ ไป นะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะคือเขาเชื่อกันว่า ถ้าปลวก ขึ้นมีสัมภเวสีมาสิสถิตอยู่ข้างในในปลวกนี้นะครับ และตอนนี้มีอีกไหม
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร อะไร
ลุง
ลุง
ครับลุง
นี่แหละ
แล้วเขามาทำไมอ่ะ
ออกมาก่อนออกมาก่อน
ไม่เมื่อกี้เราไม่ได้มาสำรวจตรงนี้นะทุกคนนะ ใช่อาจารย์
ใช่
แล้วทำไมเขายืนอย่างนั้นนะ เขาพูดได้ไหมเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ผีมันเยอะ
ฮะ
เขาบอกที่นี่ผีมันเยอะ
เดี๋ยว ฮะอะไรนะอาจารย์
ฟัง
ผีมันเยอะ
ผีมันเยอะ อ่ะแล้วลุงมาอยู่ทำไมอ่ะ เขาบอกว่าผีมันเยอะอาจารย์ วะ
มันนำมาทีต้องดู
คืออะไรอ่ะ ต้องดู
มันนำผมมาทีก็ต้องได้ไปดูหน่อย
คืออะไรวะอาจารย์
เฮ้ยนี่
เขาอยู่ไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นคนหรือเปล่าวะ อาจารย์ลองทำด้วย
อะไรวะ
เร็วๆสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแบกเป้ล่าผีนะครับทุกคนครับนะ ก็วันนี้ผม <coughs> ไม่ได้มาคนเดียวนะครับทุกคนครับนะ มากับอาจารย์เชนนะครับทุกคน
ครับผมสวัสดีครับก็วันนี้ได้ร่วมนะฮะนะ
ครับผม
คลิปกับ น้องเด่นเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับผมก็รู้สึก
ใช่ครับ
ตื่นเต้นมากๆเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็วันนี้เราจะมาสำรวจอะไรนะสถานที่ร้างเหรออาจารย์เชน
วันนี้ผมจะพาน้องเด่นครับไป ผีหวงบ้านร้างนะฮะที่ผมเคย เจอเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ
อ๋อ
วันนี้ผมจะเอาตัวจริงมา ด้วยนะครับผมว่าคืนนี้เนี่ยนะเด่นจะสติแตกหรือเปล่านะฮะมาติดตามกันดีกว่านะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะครับทุกคนครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับไป ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเดินทาง ไปอย่างบ้านร้างหรือไม่ก็สถานที่ ร้างนะซึ่งอาจารย์เชนบอกว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ
เจอคนหรือผีไม่แน่ใจเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะ
เจอคน ใช่
ผมไม่แน่ใจ ก็วันนี้มาสองคนเนี่ยผมไม่กลัวนะครับ
อุ่นใจใช่ไหมอาจารย์
อุ่นใจครับอุ่นใจนะ
เหมือนกัน นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ดูนะครับว่าเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไรร่วงอ่ะ
อย่าทำให้ตกใจสินี่ขวัญอ่อนอยู่ด้วยนะ
ใจผมในตอนนี้มันดึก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 เกี่ยวไม่รู้นะทุกคนนะ เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยว
ต้องเดินไปประมาณ50 เมตรก็จะถึงแล้วนะครับเพราะเราจอดรถเนี่ยนะอยู่ข้างหลังนู่นเลยนะ
ใช่ไหม ไกลเลยไกลเลย โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราไปถึงแล้วก็แล้วค่อยอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะไป โอ้ย ทุกคนครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลย ไป ไป ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วนะอยู่ตรงนู้นนะ
ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมอาจารย์เชน
ใช่อยู่ตรงนู้นแป๊บนึง
นะ อาจารย์เชนบอกว่าใกล้ถึงแล้วนะครับทุกคน นะตอนนี้หัวใจผมเนี่ยเต้นดึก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 เลยนะ
จริงเปล่า
ใช่
เต้นนี่เพราะอะไรเนี่ย
นั่นเพราะว่า FC ดู <laughs> FC เข้ามาอยู่ในหัวใจไงอาจารย์
นะ
โอเคทุกคน
เฮ้ย
มาถึงแล้ว
ไฟไหม้นี่ว่า
โอ้โห
เฮ้ยดูดิกลับกล้องให้ FC ดูดิให้ผมปิดไฟทุกคนจะได้เห็นชัดๆนะ
อ่ะ
ไฟไหม้นะอีกเขาลูกนู้นนะอยู่อีกด้านหนึ่งนะ
เห็นอยู่จานเชนเห็นอยู่ เห็นอยู่จาน
โอ้โหไฟป่าแรงมากเลย
โอเค
อ่ะโอเคครับผม
ตอนนี้มาถึงยัง
ตอนนี้เราเข้ามานะถึงแล้วนะครับ นะ ก็เดี๋ยวผมจะให้นะฮะน้องเด่นเป็นคนนำหน้า
อ่ะ
โอเค
มาจานเอาให้ผมนำหน้า
นำเลย ใช่ครับผม
ผมไม่รู้ไม่เคยมา
ก็ผมก็เมื่อเพิ่งมาครั้งแรกแล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะ
ใช่ไหมแต่ผมไม่เคยมาที่อาจารย์เคยมาครั้งหนึ่งแล้วอ่ะ
ใช่ นำไป เข้าไปก่อนนะเดี๋ยวผมอธิบายนะ
โอเคเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะ
ว่าตรงไหนที่ผมเสียบ้างนะ
ตรงนี้อาจารย์ เฮ้ยทำไมมันรกขนาดนี้วะ
อะไรนะระวังพวกงูด้วย
อันตรายก็คืองูนี่แหละอาจารย์เอ้ย
เข้ามาอยู่ในป่านิดหนึ่งนะ เอาเลย ถ้าเจอบอกด้วยนะ
อันนี้มันเป็นสถานที่ร้างแบบ
มันไม่ คนมันไม่สามารถที่จะอยู่ได้อะเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ย มันเป็นบ้านที่ติดชายป่าไง
ใช่ไหมและไอ้ลงนี่คืออะไร
ไหน
นี่ เป็นห้องนอนของเขาเหรอ
ใช่ใช่มันเป็นห้องนอนแล้วทีนี้
สร้างไม่สำเร็จหรือว่ายังไง
มันอยู่แล้วแบบ มันเฮี้ยนอ่ะ
ใช่ไหม
จนเจ้าของเนี่ยต้องย้ายออกนะ เหมือน มันหลอนอ่ะ
อ๋อเอ้ยตรงนั้นมีสัมภาระผมด้วยอาจารย์
ใช่ใช่
มีสันพระภูมิด้วยอาจารย์
ใช่ตรงนั้นจะมีศาลพระภูมิด้วย
ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวผมซูมให้นะ นี่ มันมีสันพระภูมิด้วย
ครับ
นี่ สวัสดีครับ ผีห่วงบ้านเฮ้ย
เฮ้ย
อาจารย์อะไรอ่ะ
อะไร กิ่งไม้ตกหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน ฮะ
ไม่เป็นกิ่งไม้ตกแหละ
อะไรตกวะตกใจเลยอาจารย์พาผมหลอนละ
เออ ศาลพระภูมิตรงนั้นเนี่ย
สันพระภูมินั่น
เราไปยากนะเดินไปยาก
เดินไปยากเลยมันรกเลยอ่ะคือว่าร้างแบบว่า ใช้คำว่าโคตรจะร้างเลยนะ
แล้วก็เนี่ยเด่น นะ เนี่ย บ้านที่มีต้นไม้ขึ้นบนบ้านแบบเนี้ยมันไม่ดีนะเพราะว่ามัน
ใช่ไหม
จะมี
เป็นอามุ
สิ่งเลวร้ายหรือสิ่งลี้ลับเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านได้ไง
อ๋อเนี่ยนะ
นี่ไง นี่ นะครับ
โอ
มันมีต้นไม้
้
ขึ้นมาอยู่เนี่ย
ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะอาจารย์
ใช่ใช่
นี่อ๋อ
คือเจ้าของไม่กล้าอยู่หรอก
อันนี้คือประสบการณ์ใหม่ของผมนะเนี่ย
เนี่ย ตรงนั้น
คือเจ้าของบ้านนี้เขาเสียชีวิตเหรอ อาจารย์
เจ้าของบ้านเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตแต่คนที่ มาอยู่กับเขาเนี่ยนะเหมือนเพื่อนเขาเนี่ยเข้ามาแล้วก็ มาอยู่บ้านหลังนี้เนี่ย
อืม
เขาเห็นอะไรแปลกๆไงเขาก็เลยบอกเจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน ทีแรกก็ไม่เชื่อหลังๆมาก็เลยแบบเจอนะเจอของหนักแบบเนี้ย
อืมอืม
เขาก็เลยย้ายออกไปเลย
อืม
นะใช่เนี่ย
ใช่ไหม
ดูมีปลวกนะ มีปลวกขึ้นแบบนี้นี่
อืม
มันเป็นความเชื่อของ
คือความเชื่อของอันนี้ก็คือผมต้องบอกได้เลยนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะคือเขาเชื่อกันว่า ถ้าปลวก ขึ้นบ้านใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีผีเจ้าที่เจ้าทางหรือไม่ก็ผีบ้านผีเรือนนะหรือไม่ก็อาจจะ มีสัมภเวสีมาสิสถิตอยู่ข้างในในปลวกนี้นะครับ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ผมไม่ได้แนะนำให้ว่าเชื่อทั้งหมดแล้วก็ไม่เชื่อนะ
เด็ด
คือ
และอีกอย่างเนี่ยบ้านหลังเนี้ยต้นสาวหรือว่าไม้เนี่ยเขาทาด้วยสีแดงหมดเลยนะ
เออเออผมเพิ่งสังเกตดูนะเนี่ยใช่จริงๆด้วยเนี่ยทุกคนเห็นไหม นี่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 คือบ้านปกติเขาทาด้วยสีแดงเหรอ ไม่นะปกติเขาจะทาด้วยสีอะไรนะอาจารย์
ใช่ สแลกพวกสแลกกัน ปลวกแต่นี่ทาด้วยสีอะไรไม่รู้นะ
อืม
แดงทุกต้นเลย นะ
ปกตินี่เขาทาด้วยสีอะไรนะ
สีชแลกไงชแลกมันจะกันพวกอันนี้
เออปลวก
พวกปลวกนะ
แมลง ไอ้อะไรนะไอ้
พวกแมลงจะเกาะไม่จะเข้าไปกินไม่ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ดูจากสภาพเนี่ยมันมีพวกจานแบบนี้แล้วก็ตรงนู้นด้วย
ไหน
เหมือนคนอาศัยนะ เนี่ยเหมือนมีคนอาศัยอยู่นี่
คล้ายๆเนาะ แต่มัน
ใช่
เลอะมากเลย
และสิ่งที่สำคัญคือครั้งที่เราเจอคนอยู่ข้างใน
อ๋อ อ๋อมีคนอยู่ข้างในด้วย
ใช่ครับผมครั้งที่แล้วผมเจอคนอยู่ข้างในนะครับ ก็ นะ
คนเหรอ
ใช่ใช่
หรือว่า มนุษย์ด้วยหรือว่าผี
คล้ายๆแบบคนแต่ตอนนั้นน่ะพอตกใจปุ๊บเนี่ยผมก็วิ่งมาทางนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหม
หลังจากนั้นผมก็วิ่งไปทางนู้นไปตั้งกล้องนะแล้วก็มองหาไม่เจอหายไปเลยนะแต่คล้ายๆคนแหละนะ
อืมอืม ครับ อืม และตอนนี้มีอีกไหม
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร อะไร
เฮ้ยไอ้จันใครวะ
ใคร ใคร ไปไหน
เอาลุง ลุงครับลุงลุง
ลุง เฮ้ยเด็ดมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นแล้วอาจารย์ผมเห็นแล้วตอนนี้ เอ้า เข้าไปเลยใครวะอาจารย์ เขาวที่แล้วมา
ใช่ใช่คนนี้แหละ
คนเดิมไหม
ผมจำได้คนนี้แหละ
แล้วเขามาทำไมอ่ะ
ออกมาก่อนออกมาก่อน
ไม่เมื่อกี้เราไม่ได้มาสำรวจตรงนี้นะทุกคนนะเมื่อกี้เราไม่ได้มาสำรวจตรงนี้นะ
เราไม่ได้สำรวจก่อนแต่เราไปทางนู้นก่อน
เอ้า ลุง เฮ้ยเขาไม่ตอบโต้อาจารย์ ลุง ลุงชื่ออะไรครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคนนี้ไหมอาจารย์
เสื้อตัวเดิมเสื้อตัวเดิมแล้ว3-4
เอ้า
วันแล้วยังไม่เปลี่ยนชุดนะ
เฮ้ย ใช่อาจารย์
ใช่ ลุง
เดี๋ยวอาจารย์ใจเย็นๆนะอาจจะเป็นคนไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่า
ลุงชื่ออะไร ลุง
อย่าไปเข้าใกล้มากเกินไปเด้อ
ทำไมไฟฉายไม่ติดแล้ว เฮ้ย
ใช่ไหม
ไฟฉายไม่ติดเลยดูดิ
เอาดีนะ
เฮ้ย
ผมติดอยู่
เดี๋ยว ไฟฉาย
เอา
เฮ้ย ไฟฉายไม่ติด
แล้วเขาออกมาแล้วก็เขาไปยืนอยู่ตรงนั้นนะแล้วถามอะไรก็ไม่ตอบ ลุงชื่ออะไรครับ นี่ตอนนี้ผมถ่ายอยู่นะตอนนี้ทุกคนผมถ่ายอยู่นะ
ตอนนี้ นะเด่นถ่ายไว้นะครับแต่ผมเนี่ยไฟฉายหมดเลย
จ้ะ ผมถ่ายไว้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก
เด่นถือกล้องให้นะเด่นถือกล้อง
ทุกคนนะ
นะ ลุง
เฮ้ยจานใจเย็นๆนะจาน ลงไอ้ ได้ไหมจาน
โอ้ผมเนี่ย เจอปุ๊บแบบไฟฉายผมเสียเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนี่ยเสียแล้ว นะ ผมไม่กล้าเข้าใกล้นะ เราเป็นอันตรายกับพวกเราใช่ไหมเด่น
ใช่ใช่ใช่ คือถ้าเจอแบบนี้อย่าไปเข้าใกล้นะอาจจะ
ลงมาจากที่ไหนครับ
อันนี้ผมไม่ได้ดูถูกเขานะอาจจะเป็นคนร้ายหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ นะ ลุง ครับ
ลุงชื่ออะไรอ่ะ
เอ้า อาจารย์
ฮะ
แล้วทำไมเขายืนอย่างนั้นนะ เขาพูดได้ไหมเนี่ย อาจารย์เชน
ไม่รู้
อาจารย์เชนเขาพูดได้ไหม
ไม่ยอมพูดเลยนะ ยืนเฉยๆอ่ะ เหมือนไม่อยากให้เรารบกวนอ่ะนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่ตอนนี้ผีมันเยอะ
ฮะ
เขาบอกที่นี่ผีมันเยอะ
เดี๋ยว
เนี่ย
ฮะอะไรนะอาจารย์
ฟัง
ผีมันเยอะ
ผีมันเยอะ อ่ะแล้วลุงมาอยู่ทำไมอ่ะ
มันอยู่คนเดียวอ่ะ
เขาบอกว่าผีมันเยอะอาจารย์ แล้วแกมาอยู่คนเดียวอ่ะ
มันนำมาทีต้องดู
คืออะไรอ่ะ ต้องดู
มันนำผมมาทีก็ต้องได้ไปดูหน่อย
คืออะไรวะอาจารย์
เฮ้ยนี่เขาหยิบอะไรไม่รู้นะเขาหยิบอะไรอะถอยมาเด่นถอยมาถอยมา
รู้แล้วอาจารย์ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 อาจารย์ทางอยู่ไหนวะ
มาแล้ว
อาจารย์
เฮ้ย
อาจารย์ เฮ้ยเขาอยู่ไหนวะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 ลุงยา
เอ้า
เขาหยิบอะไรไม่รู้นะ
อาจารย์ไป
เขาหยิบอะไรไม่รู้นะ
อาจารย์
เฮ้ย
ไป
เอ้า ไอเด่นกลายเป็นแสงแล้วก็หายไปเลย
ใช่ไหมเฮ้ย
หายไปเลยดิ เฮ้ยไม่ใช่
ไอ อาจารย์ไปเถอะมั้งอันตรายกลับเถอะ เป็นคนหรือเปล่าวะ อาจารย์ลองทำด้วย ทุกคนครับก็จากเหตุการณ์ที่เราไปสำรวจมาเมื่อกี้นะครับทุกคนครับในบ้านร้างแห่งนั้นนะไม่รู้ว่ามันคืออะไรอาจารย์
โอ้โห
มันคืออะไร
ทีแรกก็เหมือนคนน่ะเจอเต็มๆเป็นคนนะแต่พอออกมาปุ๊บ
มัน
กลายเป็นแสงสีขาวแล้วก็หายเลยอะ
ใช่ไหม
ผมส่องไปเมื่อกี้เนี่ยนะ
ผมไม่รู้นะครับว่ามันคือคนหรือว่ามันผีหรือว่ามันคืออะไรกันแน่นะ เขาพูดภาษาไทยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนะ
ใช่ใช่เขาบอก
ไม่เป็นคำ
ที่นั่นบ้านหลังนั้นน่ะมีผีเยอะ
นี่ผี แล้วผมถามว่ามาทำไม
เออแล้วก็ไล่เราออกเฉยเลย
แล้ว
พอเราออกมาปุ๊บไทยหาไม่เจอเลยหายไปเลย
ใช่
นะ
ทุกคนครับก็ถือว่าสำรวจเพียงเท่านี้เนาะหากพี่เพื่อนชอบคลิปวิดีโอของเรานะ ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เชนด้วยนะ
ไปเถอะ ไปเถอะรีบปิดเถอะ
ไป อาจารย์ไป